อุ้ย มิดวิช โรงเรียนประถมมิดวิช โอ้ my god โอ้ my god ลุกไงทีเนี้ย เอานั่นไง ว้าว ตัวใหม่น่ากลัวชิบหาย น่ากลัวชิบหาย น่ากลัว โอ้ my god โอ้ my god มึงฆ่ากูเลยตรงนี้แหละ ไอ้เหี้ยน่ากลัวชิบ หายโอ้อยู่ดีด้วย โอ้ยเหี้ยโอ้ โคตรไอ้โคตรน่ากลัวเลยตัวใหม่อ่ะโอ้ย โคตรน่ากลัวแล้วแม่งโผล่ออกมาจากตู้เนี่ยแบบโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยขวัญเอ้ยขวัญมา ขวัญโอ้ยขวัญมา แม่งโผล่ตู้ได้โคตรโกง มึงซ้ำเหรอ เฮ้ยช่วยด้วย ช่วยด้วย วาร์ปเปล่าไม่วาร์ปด้วย เข้าตู้ดิเข้าตู้ไม่ได้ตู้ล็อก ตู้ล็อก ตัวเหี้ยนี้ได้เลยไงดีอ่ะ แม่งวาร์ปตู้แล้ว วาร์ปตู้แล้ว อ๋อเพื่อนล็อกตู้ไว้ป่ะ น่ากลัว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 เสียวเสียวเสียว
1 hour later.
ไปด้วยเจ็บเหลือเกิน เจ็บโอ้มึงข้ามเบาๆไม่เป็นเหรอ มึง ข้ามเบาๆไม่เป็นเหรอ โอ้ยมืดอ๋อมืดไดฟอร์นี่เหรอไดฟอร์ มืด มันมืดอย่างนี้เลยเหรอ โอ้ แล้วล็อกตู้อะล็อกไงอะ ไออ๋อล็อกนี่ไงล็อกตู้ มึงไม่ต้องเข้าตู้โอ้ยมืดมืดมืดมึงเกินไปไหม เกินไปไหมล็อกตู้ให้หมด ล็อกตู้ ล็อกตู้ ล็อกตู้กูไม่ได้เข้ามึงก็ต้องไม่ได้เข้า อยู่ไหนอะ วาย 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 เกินไปมุย มันเกินไปมุย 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 เกินไปมุย ทางวันทางวัน ทางวันก็เฮี้ยแล้วเกินไปมุยเกินไปมุยโอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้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  โอ้ โอ้โอ้มันเกินไปมุย มันเกินไปมุย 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 เพื่อนตู้ไม่ปลอดภัยถอยไปตู้ไม่ใช่ safe zone ตู้ไม่ใช่ safe zone พ่อมึงตามหลังมาแล้วช่วยด้วย โอ้ย เฮ้ยมันวับตู้ได้เรื่อยๆเลยเหรอ ตู้ไม่ใช่ safe zone เออตัวอะไรอ่ะอ๋อเพื่อนอ๋อเพื่อนเพื่อนเหรอ ทำไมเพื่อนตัวขาวอ่ะอ๋อเพื่อน เอ้า ฮิวอ๋อฮิวโอเค โอเคโอเค ตัวขาวคืออะไรวะ ระวังโดนจ้าอีเพราะตอนกลางคืนไม่ได้ยินเสียงหัวใจโอเค ว้าว ลีออน เราจะตายที่นี่กันหมด เราจะตายที่นี่กันหมด ต้องไปช่วยเพื่อน โอ้ยมืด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 เฮียตัวเฮียเนี่ยนะกูชิบหาย เพื่อนเพื่อน มาแล้ว มาแล้ว เพื่อน อย่างน้อยเราขอแทบอยู่เพื่อนสิวะเออ โหตู้ปะเนี่ย เพื่อนอยู่กูหน่อย อยู่กูอีสันดาน มืด มืดอ๋อโอเคโลกสว่างใส โอ้ย อีกเครื่องนึง โอเค ใกล้มาก โอ้ โอ้ เสียง โอ้ โอ้ ล็อก ล็อก ว้าว เพื่อน เราจะตายที่นี่กันหมด กูบอกแค่นี้ ว่าเราจะตายที่นี่กันหมดมึงไม่ล็อกตู้เลยเหรอ ล็อกตู้ ล็อกตู้ ไม่ ไม่ฉันจะไม่ยอมตาย ฉันจะไม่ยอมตายคนเดียว โอ้ วาร์ปมาแล้ว วาร์ปมาแล้วช่วย ว้าช่วย หนี หนี ไปเลยเจ ไปเลย ไปเลย ไม่ต้องห่วงกูคานหาท่อแล้ว กูคานหาท่อแล้วไปเลยไม่ต้องห่วง ไปไม่รอดแล้ว ท่ออยู่ไหน ท่ออยู่ไหนโอ้โหเดี๋ยวแม่งอ๋อมืดอ๋อ อ๋อ อ๋อ เอาเพื่อนที่หลุดเหรอ เพื่อนที่หลุดเพื่อนจงมีชีวิตต่อไป ไปเลยเพื่อนกูคานอย่างเดียวว้ายเพื่อน ไม่ต้องฮิวกูเพราะกูคานอย่างเดียวเลย ไปเลยเพื่อนมีชีวิตที่สดใส จงไปมีชีวิตที่สดใสถ้ามึงเจอท่อบอกกูด้วยแค่นั้นแหละเจอท่อบอกกูด้วยนะ อุ้ยโชคดีเพื่อน เดี๋ยวจะตามเธอไป แล้วแม่งเสร็จเป็นด่านนี้ด้วยด่านแคบเอ้าทำไมหลุดอีกแล้วอ่ะ มันเล่นอะไรกับเพื่อนเหรอ แอบเพื่อนยังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ ยังอีกนานเพื่อน ทำไมเพื่อนดิ้นไวจังวะเพื่อนเอาอะไรมา เอ้ามึงหยุด recover ทำไมนะ recover ต่อ recover ต่อเดี๋ยวเพื่อนด่าพ่อเอา ไปเลยเพื่อนจุก จุก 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 จุกอีกกูจะแห้งตายแล้วเนี่ย เฮ้ยมันมากลับมาเอาร่างแล้วอย่าอุ้ม ขอแห้ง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 ไอ้ไม่ให้กูแห้งได้เลยอีกเดียวจะแห้งเลยเชียว ขอแห้งตายก็ไม่ได้เหรอ กูเกลียดตัวเหี้ยนี่ น่ากลัวชิบหายเลย น่ากลัวชิบหายเลย